หนึ่งสัญญาณเตือนจาก TikTok ที่บอกว่าช่องของคุณกำลังจะปลิว ครูนอร่าเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยไม่ได้สังเกตหน้าช่องของตัวเองเลย ว่ามันมีการแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาบ้างที่มันดูแล้วผิดปกติ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะคะว่าครูนอร่าเองอะประสบการณ์โดยตรงเลยนะ ตอนสมัยที่ครูนอร่ามีผู้ติดตามอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ ตอนนั้นครูนอร่าทำคลิปสอนเกี่ยวกับวิธีการสมัคร TikTok Shop วิธีการสมัคร TikTok Creator วิธีการสมัครการผูกบัญชี คือขั้นตอนอะไรแบบค่อนข้างละเอียดมากๆ ลงคลิปในช่องของครูนอร่าเลย แล้วมีอยู่วันหนึ่งเพิ่งจะสังเกตหน้าช่องของตัวเองว่ามันมีเครื่องหมายตกใจ แบบนี้ คือเพิ่งสังเกตไม่ใช่ว่าเพิ่งเห็นนะคะ มันน่าจะมีอยู่สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอะใจอะไรเลย ก็มาเริ่มเอะใจตอนที่แบบว่าคลิปนี้โดนข้อหาละเมิดโดนปิดไปแล้ว คลิปนี้โดนข้อหาละเมิดโดนปิดไปคลิปแบบเนี้ย ก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว ถ้ามันมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนแบบนี้แสดงว่าช่องของฉันกำลังจะโดนปิดกำลังจะปลิวแล้วนะจ๊ะ ก็เลยรีบไปรื้อดูคลิปเก่าๆค่ะ ว่ามันมีคลิปไหนที่มีความเสี่ยงบ้าง เพราะถ้า AI เขามาจับเจอทีหลัง เราก็จะโดนคะแนนละเมิดอีก ซึ่งการละเมิดกฎชุมชนนะคะ มันจะแตกต่างกับการที่เราทำในหน้า TikTok แล้วโดนข้อหาละเมิดตรงนั้นมันจะมีคะแนนบอกให้เรารู้ว่าตอนนี้ระดับคะแนนเท่าไหร่ แต่สำหรับช่องของเราที่ลงคลิปปกติไม่ได้มีการติดตะกร้า แต่ว่าคลิปของเราดันไปละเมิดกฎชุมชนเขา แบบนี้ไม่มีคะแนนแจ้งเตือน มีแต่สัญลักษณ์แบบนี้แจ้งเตือนให้เรารู้ ดังนั้นถ้าใครเจอสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกลับไปเช็คคลิปเก่าๆของตัวเองว่ามันมีคลิปไหนที่สุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดกฎชุมชนบ้าง ก็อยากให้เข้าไปดูกฎชุมชนบ่อยๆนะคะ เนื่องจากมันจะมีอะไรอัปเดตขึ้นมาใหม่ๆตลอดเลย เดี๋ยวคลิปนี้ครูน่าจะสอนวิธีการซ่อนคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมถึงวิธีการดูกฎชุมชนว่าไปดูตรงไหนบ้าง ไปดูกันค่ะ ให้เลื่อนไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็เลือกตรงขีด3ขีดมุมบนขวามือค่ะ เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นสไลด์ไปนะคะ ให้เจอคำว่า ข้อกำหนดและนโยบาย กดเข้าไปเลือกหลักเกณฑ์สำหรับชุมชนค่ะ ตรงนี้อ่านให้หมดเลยนะคะ ถึงแม้จะตัวอักษรเยอะแต่มันจำเป็นมากๆสำหรับช่องของเรานะคะ ก็ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆทีละข้อนะคะ ซึ่งอันนี้มันอัปเดตเมื่อตอนมีนา 2023 นี้เองเนาะ
ถ้าคลิปอันไหนที่ดูแล้วมีความสุ่มเสี่ยงก็ใช้วิธีการซ่อนคลิปแบบนี้นะคะ
กดไปที่จุด3จุดมุมล่างขวามือนะคะ หลังจากนั้นก็สไลด์ไปให้เจอการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว จากนั้นก็เปลี่ยนจากคำว่าทุกคนนะคะ เป็นเฉพาะฉันแล้วก็กดยืนยัน อันนี้คือวิธีการซ่อน ซึ่งคลิปที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเฉพาะฉันนะ มันก็จะมาอยู่ตรงหัวข้อแม่กุญแจตรงนี้ค่ะ ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกก็พิมพ์มาได้เลยนะ